สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสิตาบุตรสา ชกบสองหนึ่งหนึ่ง จากสาขาวิชาการบัญชี เป็นตัวแทนนักศึกษาขยายผลจากโครงการ ฟินดี We Can Do ซีซั่นสามค่ะ สาเหตุที่เข้าร่วมโครงการ มีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือในการเข้าร่วมโครงการ และดิฉันเห็นว่าเป็นโอกาสอันดีในการมีส่วนร่วม และกิจกรรมยังมีเป้าหมายในการให้นักศึกษาสามารถวางแผนทางการเงินได้เอง มีเงินออมค่ะ วัตถุประสงค์ มีเงินออมไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น สามารถวางแผนทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้ด้วยตนเอง ประโยชน์ มีการวางแผนทางการเงิน ฝึกวินัย มีเงินออมไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น สามารถชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้ด้วยตนเอง นี่คือหลักฐานการทำรายรับรายจ่ายผ่านแอปมีตังในแต่ละเดือนค่ะ สรุปภาพรวมใบงานสร้างพลังสู่เป้าหมายความสำเร็จ เป้าหมายในแต่ละเดือนคือสามารถชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้ด้วยตนเอง ช่วงแรกพบเจอปัญหาในการใช้แอปพลิเคชันไม่ค่อยคล่อง แต่พอใช้คล่องแล้วก็ไม่พบไม่พบเจอปัญหาอื่นค่ะ สรุปภาพรวมเป้าหมายความสำเร็จ สามารถชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้ด้วยตนเองตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ